ผมซึ่งเป็นเว็บน่าจะเป็นเว็บเปิดใหม่มั้งคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับผม โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเพจพี่เอ็มนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอ็มก็จะมาดูรีวิวเว็บก่อนสุ่ม EP ที่ 2 นะครับผมก็จะเป็นเว็บของ FF-GAME นะครับผมซึ่งเป็นเว็บน่าจะเป็นเว็บเปิดใหม่มั้งคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยนะครับผม โอเคครับพี่เอ็มก็อยู่หน้า FF-GAME แล้วนะครับผมพี่เอ็มจะมาสอนสมัครนะครับผมนี่ครับกดสมัครสมาชิกเลยน้องๆก็ตั้งไปนะครับผมตั้งชื่อของน้องๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาง่ายๆนะครับมั่วก็ได้นะครับแล้วก็ใส่
Okay.
@gmail.com ตามหลังนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับผม ก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสมัครสมาชิกเข้ามานะครับผมในเว็บ FF-GAME นะครับผมก็มันจะมีเล่นเกมเติมเงินแลกของรางวัลเลยครับผมสอนเล่นนะครับแล้วก็ติดต่อนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นเกมคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับเกมนี้เหมือนจะไม่มีเกลือนะครับผมโอเคครับนี่เป็นเพจของ FF-GAME นะครับผมนี่คนก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมนี่ครับโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเข้าใช้เว็บจำนวนมากทำให้สต็อกของไม่ทัน FF-GAME จะสต็อกของทุกเที่ยงวันนะครับเปิดเว็บในวันที่ 15นะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมเป็นคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับผม เก็บสะสม point นะครับแล้วก็ไปแลก ID แลกเพชรนะครับผมเหมือนจะไม่มีเกลือด้วยนะแบบมันมีแต่ point อะครับผมถ้าใครอยากให้พี่เอ็มสุ่มก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมถ้าใครอยากไปดูหรือว่าไปสุ่มก่อนก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เอ็มด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなく。